ส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรีในวัย 103 ปี ล่าสุดยืนไม่ได้หลังป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล ส่งกำลังใจให้กับคุณยายมารศรีศิลปิน 5 แผ่นดินในวัย 103 ปี ล่าสุดยืนไม่ได้ต้องคอยทำกายภาพอยู่ตลอดเวลาหลังจากออกจากโรงพยาบาล หลังจากที่แฟนๆได้ทราบข่าวว่าศิลปินแห่งชาติคุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยาศิลปิน 5 แผ่นดินอายุมงคล 103 ปีได้ล้มป่วยด้วยอาการปอดติดเชื้อเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลถึงขั้นเข้า ICU ก่อนที่ต่อมาคุณยายมารศรีอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยทางคุณหมอได้อนุญาตให้กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ ล่าสุดอ้อยจิรวดีลูกสาวของคุณยายมารศรีได้ออกมาเผยอาการล่าสุดหลังคุณยายมารศรีพักฟื้นอยู่ที่บ้านว่าตอนนี้คุณยายมารศรีมีอาการเวียนศีรษะปกติตามประสาคนแก่แต่ยังแข็งแรงออกกำลังกายได้วันละครึ่งชั่วโมงส่วนความจำดีมากส่วนเรื่องขาตอนนี้คุณยายมารศรีนั้นเดินไม่ได้แล้วตั้งแต่โควิดหมอบอกต้องทำกายภาพขาตอนนี้เริ่มยกขึ้นได้แต่ยังยืนไม่ได้ต้องมีคนอุ้มทุกวันซึ่งตอนอยู่โรงพยาบาลคุณยายมารศรีไม่ได้เดินเดือนกว่าทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่สุขภาพโดยรวมถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ